โอเคแบ็ค ตรงนี้ ปรากฏว่าติดนะครับมาดูตาหน่อยตามองเห็นนะใช้ได้นะทุกคนนี่นะตามองเห็นนะครับใช้ได้ตัดไหมออกบางส่วนนะครับ มันก็รอดได้เนาะเอง นะ
กินเก่ง
กินเก่งด้วยนะเชื่องด้วยนะเนี่ย ต่อให้หมอได้เงินมาในวิธีการใดๆก็ตามนะครับ หมอก็ต้องโอนเงินเข้าคลินิกให้มันเป็นระบบอยู่ดี <laughs> แล้วไอ้แบ็คเนี่ย รักษาอย่างเยอะอยู่อย่างนานเลย ใช่ไหมแบ็คลูกเองอ่ะพวกเองอ่ะก็คิดเงินพี่ให้มันถูกๆหน่อย
เอา
แหม
คิดตามความเป็นจริง
ไม่ใช่ว่าเห็นพี่มีเงินนิดหืมน้องแบ็คเนาะใช่ไหมไอ้พวกโหดร้าย ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่อุดหนุนสิ่งของต่างๆ ทั้งกระเป๋าทั้งแชมพูทั้ง สเปเหระนะรวมถึงการสมัครระบบสมาชิกด้วยหมอเอาเงินตรงนี้มาจ่ายให้มัน แล้วก็มีคนอ่าไอ้นี่ด้วยช่วยช่วยรับเคสด้วยนะครับแต่คนช่วยรับเคสก็จ่ายมาส่วนหนึ่งนะแต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะว่า
แม่เพียเรีย
แบ็คนี่เป็นอะไรที่ โหดมาก
ห้ามเลียลูก
จมูกติดไหมเนี่ย
นี่
เฮ้ยติดโอเค